โอเคครับ ก็ เราจะมาเช็คตัว Diagnostic แล้วก็พวกค่า Parameter เบื้องต้นนะครับผมก็คือลูกค้า Request มาว่า ต้องการปรับให้ทุกอย่าง Maximum หมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย คำแนะนำของเราก็คือไม่ควรปรับควรอ้างอิงตามผู้ผลิต นะครับผม แต่อันนี้ก็คือลูกค้าอนุมัติให้ปรับ เนาะโอเค เบื้องต้นก็คือช่างมาดูที่ serial number ก่อนว่า อ่า serial number เนี่ยตรงกันไหม สองสองศูนย์สี่ เนาะคันนี้ สองสองศูนย์สี่ ก็คือตรงกับ name plate นะครับ หลังจากนั้นก็คือ อ่า เลื่อนกดลูกศรด้านบนเลื่อนขึ้นหนึ่งที ให้มาเจอหน้านี้ก็คือ access code นะครับ เราจะเข้าเป็น access level สอง นะครับ ให้กดปุ่มติ๊กถูกปึ๊บ แล้วก็รหัสก็คือ สองศูนย์สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดหนึ่งที แล้วก็ช่องต่อไป สองศูนย์ สาม หนึ่ง โอเค อ่ะ ก็จะมาเข้าเลเวลสอง ทีนี้ อ่า มันก็จะมีหลาย มันจะมีอยู่สี่ สี่หัวข้อนะครับ เนาะ แต่หัวข้อที่จะให้เข้าไปดูก็คือเป็นของ Machine Setting นะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ค่า Machine Setting เนี่ยอาจจะมีถูกปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ ไม่แนะนำให้เราปรับเปลี่ยนนะครับผม เนื่องจากอาจจะมีผลกระทบต่อผู้ใช้งานได้นะครับผม อันนี้แต่อันนี้ลูกค้าคือ request มาต้องการจะปรับ เนาะ เราก็กดติ๊กถูกเข้ามานะครับ ทีนี้ในนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สามข้อนะครับ ข้อที่ลูกค้าต้องการให้ปรับเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีอาการก็คือตอนที่ส่งรถไปเนี่ยจะมีเรื่องของ อ่าลูกค้าแจ้งว่าขับไปแล้วเนี่ยเดินหน้าเนี่ยเบรกช้าใช้เวลาประมาณเกือบห้าวิเมื่อปล่อยจอยแล้วเนาะ ทีนี้ให้เราเข้ามาดูที่ Drive Forward ก็กดติ๊กถูก นะครับ ดูที่ Max Speed ตอนนี้เนี่ย Max Speed ของมันเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Min Max นะครับ แล้วก็ Max Speed Micro ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Acceleration สามสิบ นะครับ Deceleration สิบสอง นะครับ Slow down เอส เอส forward and reverse นะครับผม อ่า นะครับ ถ้าต้องการให้รถมันวิ่งช้า หมายถึงว่าตอนเราปล่อยจอยแล้วมันวิ่งช้าเนี่ย ให้มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วลดลง แล้วลดลง กดติ๊กถูกเนาะ แล้วก็ลดลง สิบสอง คือ คือค่าที่มันให้มาเนาะ แต่มันจะมี สูงสุดอยู่ที่เราปรับนะครับ ทีนี้ก็ ไม่แนะนำให้ปรับ นะครับผม อันนี้คืออันนี้เลือกให้ดูก่อน แต่เรายังไม่กด ยังไม่กดเซฟเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าอยากให้มันหยุดเลยเนี่ย ยิ่งต่ำมันก็จะหยุดเร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ก่อนปรับเนี่ยให้ทำการจดแล้วก็บันทึกไว้นะครับผม แล้วก็หลังปรับเนี่ยให้จดแล้วก็บันทึกไว้นะครับผม เพื่อที่จะเป็นหลักฐานเก็บไว้เนาะ โอเค อันนี้อยู่ที่ สิบสอง เหมือนตะกี้นะครับ โอเค slow down เหมือนกัน อันนี้อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอามาเช็คเนี่ย บางคันอาจจะแตกต่างกันเนาะ ทีนี้ลูกค้าต้องการอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ deceleration เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง แล้วก็ max speed เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลูกค้าต้องการให้ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม